ร่างของบูชิดลอยมาในอากาศในท่ากระโดดไกล หมายจะให้เท้าทั้งสองลงกลางอกของเสือใหม่ เสียงเท้าของบูชิดหล่นลงผืนดิน เพราะร่างของเสือใหม่พลิกหลบไปเสียก่อน และก่อนที่บูชิดจะทันขยับตัว สันแข้งของเสือหลายได้เบี่ยงมาพาดที่ก้านคอหัวขมำไป เสือใหม่ฟาดแข้งทั้งที่อยู่ในอาการมึนงง เขาฉายมือยันผืนแล้วดีดแข้งไปค่อนข้างแรง บูชิดจึงหัวทิ่ม และงงงันเหมือนคนเพิ่งตื่นนอน แต่ความต้องการจะจับเป็นเสือใหม่มีมาก บูชิดจึงถลันเข้าหา หมายจะฉายพลังทั้งหมดรวบเอาตัวใหม่ไหวให้อยู่มัด บูชิดปลาดเข้าหาในลักษณะเขาอ่อนยวบยาบ ในตาพล่า มองเห็นร่างเสือใหม่โงนเงินเลียงลาย จึงยื่นมือขวาเอาอากาศทาดเต็มเป่า หัวสุนไปเจอกำปั้นทิ่มเข้าที่ซอกคอเต็มลัก เขาเขวงกลับออกมาเหมือนนกปีกหัก ไม่อาจเข้าทาบรัศมีของใหม่ได้เลย เสือใหม่หายงงเป็นลำดับ ไม่ช้าอาการของเขาก็เป็นปกติ เดินหน้าเต็มตัว แจกบัตรใส่บูชิดตามสบาย ร่างของบูชิดโงนเงินแต่ไม่ยอมหลม พยายามเข้าเกาะใหม่อยู่ตลอดเวลา ฉันจะจับแกเสือใหม่ ฉันจะจับแกด้วยมือเปล่านี่แหละ บูชิดไม่ยอมจำนน ยิ่งโดนยิ่งมุ ยิ่งเจ็บยิ่งดื้อ ตรงเข้าไขว่ขวา ปากพูดเกือบตลอดเวลา ไอ้ไม่ข้าต้องจับแก ข้าต้องจับแกให้ได้ ไม่มีทางที่จะเป็นจริงอย่างที่บูชิดพูดเลย ร่างของเขากระดอนกลับ แล้วสุดหวบลง ครั้งนี้เขาทะลึ่งพรวดเข้ารวบเอวเสือใหม่ไหวแน่น เสือใหม่ขยุ่มผมกระชากแงนหลัง เหงือจะตบ บูชิดฉายเท้าขัดล้มกระแทกหงายหลังไปด้วยกัน เสือใหม่ดีดตัวออกห่าง แล้วเดินตะลุยหมัดใส่ล่างบูชิดไม่เลือกที่ บูชิดปากอมเลือด ตาปูดโป จมูกเลือดไหลเลอะแดงฉาน เขาถูกตะบันจนหมดแรง นอนตะแคงพิงคันนาตาลี แกไม่ควรจะดื้อนะบูชิด เราแยกทางกันแล้วควรจะแล้วกันไป ไม่ควรจะมาต่อแยกันอีก เสียงของไม้อ่อนลง ฉันต้องการจับแก เพื่อนจับเพื่อนดีกว่าให้คนอื่นจับ บูชิดเสียงหอบจนตัวโยนและยกคอ ใช้มือยันล่างลุกขึ้นนั่งอย่างลำบาก ใครก็จับฉันไม่ได้ จะได้ก็ต่อเมื่อฉันเป็นศพเท่านั้น ฉะนั้นอย่าพยายามเลยเพื่อนเอ๋ย กลับกรุงเทพเสียเถอะ กลับไปทำงานตามประสาเช้าชามเย็นชามจะได้ดิบได้ดีกว่า เชื่อเถอะ เคยมีคนบ้างานแบบแกนี่แหละ ว่างงานไปเยอะแล้ว เพราะไม่รู้ว่าทางหนีเขาเอาผักชีโรยหน้ายังไง ไม่เห็นหรือทางสายสุรินทร์ศรีขอรภูมิเปลี่ยนจากถนนเป็นแผ่นดินบนโลกพระจันทร์ ใครสนใจทำที่ไหน ทางหนองตาดกระโพก็เหมือนกัน สะพานพังชิบหายใช้การไม่ได้ ไม่มีใครสนใจ เจ้านายทุกระดับพากันนั่งเมืองกินอยู่ดีอ้วนหมีพีมัน เป็นหน้าที่ของใครทำไมแกไม่ลากคอไปทำเสียล่ะ มาก่อกวนความสงบสุขของบ้านเมืองทำไมเฮ้ ก่อกวนทำไม บูชิดถามเหมือนคนรู้สึกชอกช้ำ ฉันรบกวนใครที่ไหน ฉันทำไอ้เลือดคนเดียว คนอื่นเสือกตกใจกลัวไปด้วย ฉันช่วยไม่ได้ ว่าแต่แกเดินกลับไปก็แล้วกัน ส่วนรถคันนี้เดี๋ยวข้าจะเผาเอา ขอปืนให้ฉันก่อนฉันไม่ไว้ใจแกอาจจะยิงข้าข้างหลัง ไม่ ก้าวเข้าไปค้นเอาปืนที่เสียบหลังมาเทเอากระสุนขว้างทิ้ง แล้วโยนปืนคืนให้เจ้าของ บอกว่า เอาของแกคืนไปเดี๋ยวเปลี่ยนนิสัยเสียใหม่ อย่าเดือดร้อนแทนไอ้เลือด แกจะเป็นไอ้เลือดคนที่สอง ฉันจะจองหลางจองผลาญจนถึงที่สุด ให้มันตายยากตายเย็นที่สุด ไม่หัวเราะ แล้วบอกอีกว่าที่ฉันยังไม่ฆ่าไอ้เลือดไม่ใช่ไม่มีโอกาสฆ่า ฉันฆ่าได้แต่ยังไม่ฆ่า ฉันต้องการให้มันอยู่ดูความวิบัติของมันเอง ไอ้เลือดจะต้องวิ่งพล่านเหมือนจะแกจะกูด หรือหมาบ้า เดี๋ยวมันจะต้องเป็นบ้า อีกไม่นานนี่แหละ แกคิดผิดซะแล้วไม่เอ๋ย บูชิดพยายามจะลุกขึ้นตรงเข้าไปหาไม่อีก แต่ไม่หัวเราะกลบเสียงพูดของบูชิด แล้วถอยกลับไปหารถ สาดกระสุนเปรี้ยงๆใส่เครื่องและถังน้ำมัน ไฟลุกพลึบขึ้น ลาก่อนบูชิด ลาก่อน แล้วกระโดดขึ้นรถ ซึ่งเคลื่อนออกไปอยู่ห่างๆและวิ่งช้าๆรออยู่ บูชิด ลาก่อน ไอ้ไม่โบกมือลาอีกครั้งหนึ่ง เมื่อรถวิ่งออกไปห่าง และรถคันงามของบูชิต กำลังตกเป็นเหยื่อพระเพลิงจนกลายเป็นลูกไฟแดงฉานแล้ว บูชิตแขนใจจนกระแทกตัวลงนั่ง เหยียดแข้งเหยียดขาอยู่ริมถนนนั่นเอง เขาไม่อยากจะลุกไปไหน อยากจะนั่งอยู่ตรงนั้นอีกนานเท่านาน ถ้าไม่มีรถเมล์คันหนึ่งผ่านมาหยุดรอให้ไฟโทรม และมาสอบถามเรื่องราว ไม่มีอะไรหรอกเกิดอุบัติเหตุเล็กน้อยแต่ถังน้ำมันเกิดระเบิด เลยเป็นอย่างที่เห็นนั่นแหละ รถก็ไม่ได้พลิกคว่ำทำไมคุณได้รับบาดเจ็บ คนรถถาม มันหลายกว่าคว่ำเพราะกระแทกแล้วหน้าโขกเอากับอะไรไม่รู้ คงพวงมาลัยแหละครับ ปากเจอขอบตาปูดแบบนี้ คงจะอย่างนั้นแหละ แล้วคุณจะให้ผมไปส่งที่ไหนครับ ถึงตลาดในเมืองเป็นไฉได้ งั้นเชิญ รถพอจะไปได้แล้วครับ บูชิต เดินไปขึ้นรถกลับเข้าเมืองอย่างหมดเรี่ยวหมดแรง บูชิตก็เหมือนปุถุชนทั้งหลาย ความพ่ายแพ้ทำให้เขาเกิดความรู้สึกชอกช้ำใจอย่างที่สุด และอารมณ์ขุนแขนนี่แหละ ทำให้เขานำตัวเองเข้าไปนอนรักษาบาดแผลอยู่ในโรงพยาบาลหลายวัน เขาไม่ได้บอกใครเลย หมายใจจะไปนอนเงียบๆอยู่คนเดียว บูชิตไม่ใช่คนเมืองหนีก็จริง แต่การมาอยู่เมืองสุรินทร์นานครัน ทำให้เป็นที่รู้จักแก่คนทั่วไป จึงมีข่าวลือออกไปนอกโรงพยาบาลว่า บูชิตถูกเสือใหม่ถล่มยับ ต้องเข้ารักษาโรงหมอ และข่าวนี้ได้ยินไปถึงอุสาเทวีกับคำเพน อุสาเทวีเป็นคนมาเยี่ยมเป็นคนแรก พบใบหน้าของเขาอยู่ในลักษณะยับเยิน เต็มไปด้วยบาดแผลและรอยฟกช้ำ ปูดโปน บวมเจอทั้งล่างและบน เหมือนปากหมูไปเลย หญิงสาวเห็นแล้วพูดไม่ออก และไม่กล้าเอ่ยปากถามอาการด้วยซ้ำ ใครบอกคุณว่าผมอยู่ที่นี่ บูชิตเป็นฝ่ายถามหญิงสาวขึ้นก่อน มีคนพูดกันค่ะ อุสาเทวีตอบอ้อมแอมไม่ค่อยจะเต็มเสียง พูดว่ายังไง บูชิตซัก บอกว่าคุณได้รับบาดเจ็บมาก อาการสาหัส เพราะอะไร ตกเตียงสาหัสหรือยังไง บูชิตหัวเราะอย่างประชดประชัน เมื่อเห็นหญิงสาวไม่กล้าพูด เขาบอกว่าคุณโดนเสือใหม่ถล่มเอาบอบช้ำ ต้องหามส่งโรงพยาบาลหยอดน้ำข้าวต้มสิคะ อุสาเทวีตอบออมเสียงเช่นเดิม ผมพยายามจะจับเป็นตามที่คุณขอร้องไว้ อีกอย่างผมไม่อยากจะฆ่าคนที่เป็นเพื่อน ผลที่ได้รับจึงเป็นอย่างนี้ เขาบอกหญิงสาว ดิฉันเคยบอกเสือใหม่เหมือนกันให้เขาหนีไปอยู่ที่อื่นเสีย ไปใช้ชีวิตสันโดษอยู่ที่ไหนสักแห่ง อย่าอยู่จองเวรจองกรรมกันเลย เสือใหม่ไม่ฟังเสียง พูดกี่หนต่อกี่หนก็เหมือนเดิม เขาจะทำตามใจตัวเอง และจะล้างผลาญนายเลือดให้หมดตัว เพราะนายเลือดเป็นคนดับอนาคตของเขา อนาคตของนายเลือดจะต้องไม่มีอะไรเหมือนกัน อย่าไปสนใจเขาเลยปล่อยตามดวงเขาดีกว่า บูชิดพูดเหมือนต้องการจะตัดบท แต่แล้วกลับว่า ใครทำกรรมใดจะต้องได้รับกรรมนั้นเหมือนไอ้เลือด อยากสบายคนเดียว ผลที่ติดตามมาจึงเป็นอย่างนี้ ปล่อยให้คนอื่นเดือดร้อนไปด้วย ต่อไปคุณก็อย่าไปยุ่งกับเขาก็แล้วกัน ปล่อยให้สองคนนั่นลบกันตามลำพังนะคะ ผมอยากจะทำอย่างนั้นใจจะขาดแต่คำสั่งของเจ้านายยังมีผลอยู่ เป็นเรื่องเล็กน้อยไม่ใช่เหรอคะ หญิงสาวถาม เรื่องโจรผู้หลายธรรมดาไม่น่าจะมีอะไรเป็นพิเศษ ตามสายตาชาวบ้านน่าจะเป็นอย่างนั้นแต่ตามสายตาของผู้ใหญ่ จากรายงานบางชิ้นระบุว่า เสือใหม่รับแผนก่อกวนมาจากภายนอก บอกเสียตรงๆก็ได้ เจ้าหญิงอุสาเทวีเป็นตัวเชื่อมโยง อุสาเทวีสะดุ้งและหน้าซีดขาว อึ้งไปครู่หนึ่งจึงปฏิเสธว่า ไม่เป็นความจริงเลย ใครเป็นคนรายงานคะ ผมไม่ทราบ แต่มีอยู่ก่อนผมเดินทางมาที่นี่ คุณคงจำได้ ผมเดินทางมาถึงที่นี่มุ่งมาที่คุณเป็นคนแรกเพราะเหตุนี้ แล้วเดี๋ยวนี้ทราบหรือยังคะว่าเป็นเรื่องเท็จเป็นรายงานเท็จ ผมน่ะเชื่อและรายงานไปให้ผู้ใหญ่ทราบแล้ว แต่ผู้ใหญ่หาว่าผมรักเจ้าหญิงอุสาเทวี จึงเข้าข้างเจ้าหญิง ให้ผมยังคงอยู่ที่นี่ต่อไป ท่านผู้ใหญ่ว่าคุณรักอุสา หญิงสาวคลาง ครับ คาดโทษผมไว้ด้วยถ้าจัดการเรื่องนี้ไม่สำเร็จให้ผมพิจารณาตัวเอง ผมจึงอยากจะได้ตัวเสือใหม่เอาตัวไปให้ผู้ใหญ่สอบสวน พร้อมกันก็เอาตัวเจ้าหญิงไปด้วยจะได้สิ้นเรื่องสิ้นราว แต่ผมทำไม่สำเร็จ ไอ้ไม่ถลุงผมยับ หญิงสาวมองหน้าเขา เห็นรอยยิ้มบิดเบี้ยวตามรูปใบหน้าปูดโปนแล้วเกิดความรู้สึกสงสารจับใจ บอกเขาว่า จับตัวดิฉันส่งไปให้ผู้ใหญ่สอบสวนก็ได้นี่คะ เฮ้อให้ผมจับเจ้าหญิง ค่ะ เพื่อผู้ใหญ่จะได้หมดความระแวงในตัวคุณไงคะ ไม่มีทางหรอกไม่มีทางเป็นอย่างที่คุณคิดเป็นอันขาด เพราะผมไม่มีพยานหลักฐานอะไรประกอบการจับกุมเลย ไม่ใช่สักแต่ว่าเป็นตำรวจแล้วจะจับใครก็ได้ หลักฐานจากที่เขารายงานไว้ไงคะ นั่นเป็นรายงานของคนอื่น ผมมาเพื่อแสวงหาข้อเท็จจริง บอกไม่จริงตามรายงานเขาก็ไม่เชื่อกัน เขาว่าผมรักเจ้าหญิงยังไงเล่า เธออยากจะถามเขาว่าเป็นความจริงอย่างที่ผู้ใหญ่กล่าวหรือเปล่า แต่ความเป็นกุลสตรี ทำให้หญิงสาวปิดปากตัวเอง ความจริงผมรักเจ้าหญิงจริงๆ บูชิดโพล่งออกมาเหมือนจะรับสารภาพ หญิงสาวยกมือขึ้นปิดปากไม่ให้เสียงอุทาน เพราะตื่นเต้นและคนตระหนกหลุดออกมา ดวงตาเบิกกว้างเท่านั้นที่เป็นความผิดปกติบนใบหน้า บูชิดพูดต่อไปว่า แต่ในภาวะอย่างนี้พูดไปก็ไม่มีความน่าเชื่อถือ เพราะผมใช้เล่ห์ของการสืบสวนบางอย่างเขียนจดหมายลักถึงคุณคำเพน และเจ้าหญิงก็ได้อ่านจดหมายฉบับนั้น เสือใหม่เองก็ได้อ่าน ผมจึงกลายเป็นจิ้งจอกไม่มีใครไว้ใจ การเวลาจะพิสูจน์อะไรจริงอะไรเท็จเองค่ะ หญิงสาวว่า กว่าจะรู้อะไรเท็จอะไรแถ ผมอาจจะลงไปอยู่ในหลุมเสียแล้ว อย่าพูดเป็นลางสำหรับตัวเองเลยค่ะคุณบูชิต คุณคงไม่เคราะห์หลายถึงอย่างนั้นหรอก กรรมดีคงจะสนองให้ได้รับความดีงามมั่ง หญิงสาวพูดเหมือนจะให้กำลังใจแก่เขา ผมอิ่มเสียแล้วความดีอิ่มจนเอียน บูชิตหัวเราะเสียงคืนๆแล้วพูดเหมือนประชดตัวเอง บางทีผมอาจจะเป็นผู้หลายเหมือนไอ้ใหม่อีกคนหนึ่ง รู้สึกไม่ต้องรับผิดชอบอะไร ชาวบ้านยังรักอีกด้วย รู้ได้ยังไงคะว่าชาวบ้านรัก ไปตามบ้านนอก ถามเสือใหม่อยู่ที่ไหน จ้างก็ไม่มีใครบอก ทุกครั้งที่พบเป็นเหตุบังเอิญเท่านั้น ชีวิตเหมือนนรกเล่ร่อนไม่มีรังนอนจะดีตรงไหนคะ อิสระเสรีไงล่ะเจ้าหญิง แต่อาหารของคนไม่เหมือนนกนะคะ ออกไปอยู่ป่าแล้วจะมีปัญหา เหมือนไหมฝาอยากกลับมาอยู่ในเมืองเหมือนกัน เจ้าหญิงพบไหมฝาที่ไหน ที่โรงพยาบาลนี่แหละค่ะ เมื่อไหร่ ไหมฝาเพิ่งออกจากโรงพยาบาลเมื่อวานนี้เองค่ะ เอาทำไมผมไม่รู้เรื่อง เขาปิดกันนะสิคะ เสือใหม่เข้ามาเฝ้าเมียอยู่ตลอดเวลา พอจะออกจากเมืองเลยก่อเรื่องใหญ่ หมายความว่าเจ้าหญิงรู้เรื่องการมาการไปของเสือใหม่ตลอดเวลา ไม่เชิงหรอกค่ะ เพิ่งมารู้เอาตอนไหมฝาจะออกจากโรงพยาบาล ให้คนมาบอกอยากพบจึงไปเยี่ยม หญิงสาวพยายามแก้ตัว ไหมฝาเป็นอะไร หญิงสาวเล่าเรื่องจริงให้เขาฟัง แล้วบอกว่า เสือใหม่โกรธตำรวจมากเพราะถูกขัดขวางระหว่างทาง เกือบพาหมอไปไม่ทันเวลา แต่เคราะห์ไหมฝาอย่างดี หมอพามาโรงพยาบาลในคืนนั้น เจ้าหญิงดูเอาไอ้ไม่ทำรุนแรงหนักหน้าไปเรื่อย แล้วจะให้ฝ่ายตำรวจทำยังไงต้องออกโรงทำงานเพื่อศักดิ์ศรีของตัวเอง ทว่าทำอะไรไม่ได้เพราะใจไม่แข็งพอ ฆ่ามันไม่ลง เรื่องเลยตกหนักที่ตำรวจไม่มีฝีมือ แล้วคุณบูชิตคิดจะทำยังไงต่อไปคะ คิดว่าจะให้ผู้ใหญ่มามั่นเจ้าหญิงให้รู้แล้วรู้รอด ไม่ใช่ค่ะหมายถึงเรื่องเสือใหม่ หญิงสาวหน้าแดงด้วยความรู้สึกเหนียมอายและขวยเขิน เรื่องเสือใหม่อยากจะปล่อยให้ตำรวจประจำจังหวัดเขาทำไปก่อน ส่วนผมอยากจะนอนอยู่โรงพยาบาลนี่สักอาทิตย์สองอาทิตย์ ออกจากโรงพยาบาลแล้วอาจจะกลับกรุงเทพ รายงานเรื่องราวเหรอคะ คิดว่าอย่างนั้น ผมอยากจะให้เจ้าหญิงไปด้วยไปพูดกับผู้ใหญ่ให้รู้เรื่องไปเลย อยากไปค่ะแต่ไม่มีใครดูแลหลาน ผมอยากให้ผู้ใหญ่ได้ฟังเรื่องราวจากปากเจ้าหญิงเอง คงไม่ได้ประโยชน์หรอกค่ะ คงจะเป็นอย่างคุณบุญชิตว่า แก้ตัวและเข้าข้างกัน แล้วขัดข้องไหมถ้าผมจะมั่น เมื่อไหร่คะ ทันทีที่ผมหายเจ็บออกจากโรงพยาบาลได้ ทำไมรีบร้อนนักคะ ผมคิดว่าเราเป็นผู้ใหญ่พอจะพูดอะไรกันเข้าใจได้ง่าย ไม่เกี่ยวกับเสือใหม่ใช่ไหมคะ ใช่ไม่เกี่ยวกันเลยเป็นเรื่องของเจ้าหญิงกับผมจะตกลงกันเท่านั้น เจ้าหญิงรู้สึกว่าบูชิตพูดง่ายๆและเห็นเป็นเรื่องไม่สำคัญ จึงแทนที่จะดีใจกลับรู้สึกว่าชายหนุ่มกำลังเล่นลูกหมายพลิกแพลง ทั้งเห็นเธอไม่มีราคาค่างวดเอาเสียเลย จึงพูดว่า มันเป็นเรื่องใหญ่นะคะต้องขอปรึกษาท่านพ่อดูก่อน ท่านอยู่กับเราคนละโลกไปรบกวนท่านทำไม ไม่เป็นไรหรอกค่ะ พ่อกับลูกต้องหวังดีต่อกันเสมอ แม้จะอยู่กันคนละโลกอย่างคุณว่า แต่ความเป็นพ่อไม่มีอำนาจอะไรจะเปลี่ยนแปลงได้ หมายความว่าเจ้าหญิงไม่ไว้ใจผม ดิฉันไม่อยากตอบคำถามอย่างนี้เลยค่ะ หญิงสาวตอบทันควันทันที และมองจ้องหน้าสบตาบวมเป่งจนยิบหยีไม่ยอมหลบ ผมเป็นคนพูดไม่เก่งไม่ชำนาญเรื่องอย่างนี้ คงจะทำอะไรไม่ถูกต้องไปบ้าง ถ้าเรารู้จักกันดีและเข้าใจกันดี คงไม่ต้องมากังวลเรื่องอย่างนั้น หมายความว่าไงครับ ผู้หญิงเป็นฝ่ายเสียเปรียบต้องคิดให้รอบคอบก่อนค่ะ ไม่ใช่ดอกไม้ข้างทางจะได้ขวาเด็ดดมเมื่อไหร่ก็ได้ คุณบูชิตต้องเข้าใจนะคะ บูชิตนิ่งไปครู่หนึ่งจึงเอ่ยขึ้นว่า ผมชักจะแน่ใจเสียแล้วผู้ใหญ่พูดถูกเจ้าหญิงน่ะมาเหนือเมฆ คุณบูชิต ผมไม่มีทางคิดเป็นอื่นนอกจากผมจะพบกับการตีสองหน้าสามหน้าของคนสามคน เสือใหม่เจ้าหญิงและคำเพน แทนที่หญิงสาวจะแก้ตัว กลับลุกขึ้นขวาถุงผลไม้มาวางใกล้ๆเขา แล้วบอกลาดื้อๆดิฉันกลับนะคะทิ้งหลานไว้นานนักไม่ได้ บัดหลังจะมาเยี่ยมใหม่ค่ะ ครับขอบคุณ บูชิตไม่เหนียวหลังรับการลาโดยดี และดูเหมือนว่าครั้งนี้เป็นครั้งแรกที่คนทั้งสองพบทางแยกและเดินอยู่บนถนนคนละสาย หญิงสาวเองรู้สึกเช่นนั้น รู้สึกว่าบูชิตเป็นตำรวจ ทั้งชีวิตและเลือดเนื้อ การกระทำทุกอย่างแม้แต่จะรักผู้หญิงสักคนหนึ่ง ก็รักเพราะหน้าที่แท้ๆอุสาเทวีเลยรู้สึกเซ็งๆไม่มีอารมณ์อะไรทั้งสิ้น คล้ายหัวใจตายด้านไปเสียแล้ว อารมณ์ขุ่นมัว เสื่อมซึมหายไป เมื่อพบใครคนหนึ่งนั่งอยู่ในรถเก๋ง และเรียกให้ขึ้นรถ พร้อมกับติดเครื่องกระหึ่ม และเปิดประตูให้ นึกยังไงถึงกล้ามารออยู่อย่างนี้เฮ้คุณไม่ ถามจ้องจ้องหน้า หญิงสาวถาม เมื่อรถวิ่งมุ่งหน้าเข้าเมือง คิดถึงคุณอุสานะสิไม่รู้เป็นยังไงอยากมาเห็นหน้า อุสาเป็นอย่างที่ผมเป็นหรือเปล่า เวลาคิดถึงใครคนคนหนึ่งมากๆนะ จบตอนที่61แล้วนะครับ โปรดติดตามรับฟังตอนต่อๆไปนะ ขอบคุณทุกท่านที่กรุณาติดตามรับฟังมาโดยตลอดนะครับ ขอบคุณหลายๆครับ